สวัสดีค่ะ เมื่อกี้น้องแป้งเจอเขาบอกว่าเอ้ยเน็ตไอดอลเชียงตุง แล้วก็เจอสาวกำลังจะข้ามไปฝั่งนู้นด้วยนะคะ มันแน่ใจเป็นคนที่ไหนนะ เป็นคนไทยใหญ่เรานี่แหละ ตอนนี้น้องแป้งข้ามมาฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะ อัปเดตข่าวสารเล็กน้อย น้ำท่วมไหมไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็คือน้องแป้งมาสแตมป์เอกสารแล้วก็ออกมาฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะนี่น้ำท่วมไหมน้ำท่วมมาถึงไหนเนี่ย คือเราเห็นนะ เดี๋ยวน้องแป้งขึ้นคลิปให้เลย ติ้ง ว้าว แดดร้อนละ ตอนนี้น้องแป้งก็เดินออกมาตรงสะพานนี่เลยนะคะ นี่เลยตรงวงเวียนท่าขี้เหล็กค่ะ วันนี้น้ำน่าจะลดไปเยอะนะคะ นี่ ตรงนี้น่าจะมีน้ำอยู่แหละ ตอนที่น้ำท่วมอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวน้องแป้งจะให้เพื่อนมารับแล้วก็เดี๋ยวไปทำธุระก่อนนะคะ ตรงนี้ก็มีเซเว่นค่ะ อันนี้จะเป็นตรงด่านสะพานที่1ด่านพรมแดนท่าขี้เหล็กแม่สายนะคะนี่เลยก็จะมีแท็กซี่รออยู่นะคะ ถ้าหากว่ามีรถส่วนตัวก็คือให้มารับได้นะคะ เขาก็จะมีที่ฝากรถอยู่ค่ะที่นี่นะคะ เพื่อนมาหรือยังเอ่ยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ ที่น้องแป้งได้ข้ามมาเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา อุ้ย 10:30แล้วค่ะ ก็จะ 11 โมงแล้วนะคะแดดร้อน เมื่อกี้น้องแป้งเดินมาจากซอกซอยนี้ก็คือมีน้ำแฉะๆเล็กน้อยนะ นี่ปั่นจักรยานด้วย เดี๋ยวน้องแป้งก็จะพาเข้าไปดูเลยว่าน้ำท่วมจริงไหม ไม่ยุบไปหรือยัง น้ำท่วมมาท่วมไหลอยู่นะคะ มีหลายคนถามว่าน้ำท่วมถึงประมาณไหน อย่างเช่นเรานั่งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ ก็คือมาถึงประมาณตรงที่จับนี้ได้อยู่นะ เท่าที่น้องแป้งเห็นคลิปบางส่วนเนาะ ไป ตอนนี้อยู่ที่ท่าล้อกันเฮ้ยข้าวหนมก็มีที่นี่นะ พี่น้องชาวเมียนมาจะเยอะมาก มันเป็นชายแดนเนาะ ไปฝั่งไหนดี ฝั่งนี้นะ <laughs> ว่าอะไรกินข้าวซอยโค เดี๋ยวเพื่อนจะมารับแล้วนะคะ จุดตรงนี้มันก็คือจะมีสินค้าตามแฟชั่นนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องอะไรสังฆทาน เครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เป็นเครื่องทำบุญเนาะอุ้ยย่ามอาคานะคะ ยังไม่เห็นถุงย่ามไทยใหญ่เราเลย เราต้องมาเอาลงในร้านค้าของเราแล้ว ถูกๆค่ะ ก็คือประมาณแบบว่าได้คุณภาพดีและได้สินค้าที่เป็นสัญลักษณ์ของเชียงตุงอย่างนี้ไง เดี๋ยวเราต้องเอามาลงละ อันนี้ก็จะเป็นไวน์สีแดง <laughs> ไวน์สีม่วงมีทุกอย่าง อันนี้ร้านเครื่องเสียงนะคะ จุดตรงนี้น้ำท่วมไหมเนี่ย ติมาเยจีล่ะมันเนี่ย เอามาจีเดี๋ยวเนาะ ติมาတော့မကြီးဘူးနော်။ อ๋อ เนี่ยโชว์ภาษาพม่าไปอีกหนึ่ง เขาบอกว่าโซนตรงนี้มันสูงนิดนึง ก็คือจะเป็นโซนที่ข้างล่างเนาะ น้ำท่วมนิดนึง เราไปดูกัน อุ้ย ขับมอเตอร์ไซค์มาได้ด้วยเหรอ ขอซื้อพัดลมแบบเล็กๆ ที่แบบว่าฟูฟูฟูตรงหน้าได้ไหมเนี่ย เนาะ นี่ไง พัดลมอะ ที่พี่ยาซื้อให้น้องแป้งอะ ก็คือมีอยู่ที่บ้านนะคะ อ๋อ เป็นสินค้าตามแฟชั่นนะคะ อันนี้เป็นฮ้องว่าตลาดตาหล่อ นี่ เสื้อผ้าผู้หญิง ว้าย คือแบบ โอ้ เดินสวนกันแล้วลืมตัวไปเลย อู้ อ๋อ จอดเลย อ๋อ พอเรามาพม่าแล้วใช่ไหม เราต้องเดินฝั่งขวาค่ะ <laughs> จริงๆ ก็ได้หมดแหละเวลาเราเดินนะ นี่ร้านน้ำเนี่ยเป็น PFC นะเนี่ย เคยมากินอยู่ สวัสดีค่ะ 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 โอ้ พี่เขาเป็น FC นะ <laughs> เดี๋ยวขากลับเนาะ เดี๋ยวมาอุดหนุน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาแวะ แล้วพี่ผู้หญิงไม่อยู่เหรอคะ <laughs> เอา โอ้ย หอมเลย เกาลัด <laughs> จับเจ้าน้องแป้งเน่าอ่ะ เอ้ย ดีใจจังเลย เวลาเดินตลาดแล้วก็คือแบบมี FC มีผู้ติดตามอย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เราก็คือจะรีวิว ให้คนที่แบบว่ามารู้จักเราเยอะๆ อย่างนี้ไง เฮ้ย เนี่ย อันนี้จะเป็นฟูกผู้แบบสำหรับเครื่องนอน <laughs> เราไปดูจุดตรงน้ำท่วมกันดีกว่านะคะ ตอนที่น้ำท่วมมันเราก็ไม่กล้าเดินมา อุ้ย เต่าน้อย เต่างอย โทรศัพท์เข้าหรือยัง ยังเนาะ งั้นก็เดินไปอีกค่ะ เดี๋ยวถ้ารถเรามาเราก็ให้เขาเข้ามาตรงนี้ไปเลย แล้วก็เราไปรออยู่อีกจุดหนึ่ง เป้าหมายของเรา <laughs> เราจะไปทำธุระ จริงๆ อาหารฝั่งนี้กับฝั่งนู้นก็คล้ายๆ กันเลยนะ เพราะว่าเป็นพี่น้องไทยใหญ่ พี่น้องคนไทยนี่แหละเนาะ ที่นี่ก็ใช้เงินไทย แต่อยู่ประเทศพม่าแล้วนะ ว้าว มอเตอร์ไซค์แบบอย่างเท่เลยอะ ชอบจังเลย <laughs> ดูทางก่อน <laughs> ไม่ดูทางแล้วเดินชนมัวแต่ชมมอเตอร์ไซค์เขานะคะ ตอนนี้หาสตังค์เก็บก่อน ว้าย หนุ่มพม่าจ้า หนุ่มหล่อแอบส่องนิดหน่อย แอบส่องหนุ่มพม่านิดหน่อย <laughs> ไหนไม่เห็นเลยน้ำท่วม น้ำมันน่าจะยุบลงไปแล้ว เราจะซื้ออะไรไหมเอ่ย โอ้โห ไปฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ไป ตัดด่านเลยนะ ถ้าไปฝั่งนี้ก็ไปทางนี้ก็ ไป จะซื้ออะไรไหมเอ่ย เอาให้น้ำยุบละ พักก่อน ตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งท่าขี้เหล็กแล้วนะ อันดับแรกมากินข้าวซอยร้านประจำของเราก่อน เราก็เคยถ่าย vlog ไปแล้วเนาะ จุดตรงนี้เรามากินโอ้ เต็กคือเชหมายถึงว่ารอแป๊บหนึ่งภาษา เต็กคือเชภาษามูเตอร์ เขาอันนี้เนาะน่าจะเป็นพนักงาน อันนี้กิมจิหอมจังเลย เวลาเรามานั่งที่ร้านเนี่ยเขาจะแบบอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เป็นเอกลักษณ์ที่ร้านเขาแหละ ก็คือหมายถึงว่าเสิร์ฟ <laughs> พูดผิดอีกแล้ว เสิร์ฟน้ำชา พูดเพี้ยนตลอดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฟรีนะคะทุกคน ก็น้องแป้งสั่งยำข้าวซอยไว้นะคะ น่าจะมาแล้ว ขายดีมากๆเลย วิ่งนั่งเลย ถ้าเป็นอันนั้นจะเอามาแค่ประมาณนั้น แหนม ข้าวแหนม ลองดูไหม ข้าวแหนมนี่เหมือนประมาณนั้นนี่ <laughs> รอดูนะคะ อยากกินจังเลย ของเรายังไม่มาหรอ เราลืมเลยนะคะ นี่จะเป็นยำข้าวซอยฝีมือคนทางนี้นะคะ คือจริงๆคนขายเนี่ยจะเป็นคนทางลาดเชี่ยวนะคะ แต่ว่าเขามาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนี้นานแล้ว คล้ายๆเป็นอาหารคนจีนอะรสชาติก็ประมาณจีนๆนิดนึงนะคะ อร่อยมาก แต่เส้นเนี่ยเป็นเส้นข้าวซอยคนไทยใหญ่นะคะ ผสมผสานเวลาอยู่ที่นี่แล้วได้กินอะไรที่แบบ แปลกๆ กินกันเนอะอร่อยมาก เจ้าของร้านที่นี่เขาเป็น FC เราอยู่นะคะ ก็คือ ให้อันนี้ด้วยค่ะองุ่นโอ้ยดูที่นี่นะคะ ก็ พี่อาซังที่เป็นอะไรนะ เคยพาเรามากินเราก็เลยติดใจมาถึงวันนี้เลยค่ะ ก็มาพอมาแล้วก็มาแวะบ่อย ๆ เลยนะคะ เขาเรียกว่าซอยอะไรเนี่ย ตรงอาคาเซ่นี่เลยนะท่าขี้เหล็กนะ ในท่าขี้เหล็กนะ แวะมากินได้ ถ้าไม่คิดว่าต่างชาติกินได้อะรสชาติมันนะ คือมันผสมผสาน อร่อย อร่อยมากๆนะ แต่เขายังไม่ให้เรากลับนะ พนักงานเขาที่นี่ขยันมาก เขาวิ่งเอาเลย คือแบบว่าต้องให้ทันใจลูกค้าอย่างนี้ไง อันนี้
ရာတတိမလက်ဆောင်လက်ဆောင် ပေးတာ
อ๋อ လက်ဆောင်ပေးတယ် ကျေးဇူးတင် ပါတယ်
တတိမ သူကိုယ်တိုင်လောက် တာ
อ๋อဟုတ်လားอ๋อအေး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ဒါ အခုစားလို့မရဘူးညနေမှစား
ညနေမှနော်อ๋อတီရက်လောက်တာနော်
ရလောက်တာ
อ๋ออันนี้เขาทำสดเลยแม่เลี้ยงให้นะคะโอ้น่ารักကျေးဇူးတင်ပါတယ်เนาะน่ารักน่ารัก ไปค่ะตอนนี้แล้วก็แถมน้ำอัดลมเฮา วันนี้ไม่เก็บตังค์ด้วยดีใจจังเลยแช่แช่ <laughs> เนี่ยกำแขกอะไรโตนึงเนี่ย รัดกำใต้ก็อะไรเนี่ยเนาะ ยลีนำนำค่ะวันหน้าจะมาอุดหนุนใหม่ร้านอยู่ตรงนี้เลยนะนี่เลย อันนี้เป็นห้องอย่างเนี้ย อาคาเซ่ นั่นไงอาคาแล้วก็มันจะเป็นตึกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนชิดปะเล่ ชิดปะเล่ก็คือปะเล่ก็คือประมาณไข่มุก8ลูกนะคะ รถเราอยู่นี่ ร้านเขาอร่อยจริง ถ้าไม่ติดใจไม่มานะเนี่ย ขอบคุณคนพามานะคะ ตอนนี้เราก็มาเข้าป่าอเมซอนแล้วค่ะ เมื่อกี้ลืมถ่าย ตรงประตูเข้าวัดนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอตอนออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ เราไปดูสถานที่เที่ยวในท่าขี้เหล็กกัน โอ้โหทางเข้านะคะ มันเหมือนเราจะไปนั่งสมาธิเลยอะ เงียบสงบดีนะคะเป็นห้องว่าวัดปุ่งโล่ตรงใจ วัดปุ่งโล่ เส้นทางมาปุ่งโล่อุ้ยถึงแล้วนี่ อู้ แค่แป๊บเดียวประมาณกิโลหนึ่งก็ไม่มี200 เมตร300 เมตรได้อยู่เน้นน้อย ตรงนี้มันจะมีวัดที่มีผึ้งเยอะๆนี่เลย แต่ก่อนน้องไปเห็นเขามาถ่ายรูปเป็นรูปพรีเวดดิ้งอย่างเนี้ยสวยมากนะคะ ตรงฝั่งนี้เหรอ อ๋อ เราเห็นแต่ภาพนะคะ ตอนนี้น้องแป้งอยู่ในท่าขี้เหล็กอยู่นะคะ หลังจากที่เรากิน ยำก๋วยเตี๋ยวที่ร้านชิดปะเลออกมาแล้ว ไปแล้วก็เลยมาชมบรรยากาศฝั่งนี้นิดนึง โอ้โห นี่มันเป็นป่าไม้ยังสมบูรณ์อยู่เลยอ่ะ มันเป็นเขตแบบ มันเป็นเขตของตัวเองอย่างนี้ไง โอ้ วันนี้ฝนตกนะคะ อาจมีถนนลื่นนิดนึงนะ น้องแป้งว่าน่าจะขึ้นฝั่งซ้ายเนี่ย ไม่แน่ใจลองดู อันนี้มันเป็นทางออกไปแล้วหรือเปล่า ถอย ถอย ทุกคนเห็นไหมคะ คือน้องแป้งมา คือมาเส้นในพระธาตุนะคะ ถ้าเราไปเส้นหลักตรงๆไปเลยเนี่ย เราก็สามารถไปทะลุถึงสถานที่ท่องเที่ยวและที่เล่นนะคะ ที่น้องแป้งมาถ่ายคลิปเจ้าเซ้งกัน ที่น้องแป้งมานั่งเจ็ตสกีในเขื่อนน้ำนะคะ โอ้ เดี๋ยวน้องแป้งจะมีโอกาสไปอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลย <laughs> ชอบ มันคือสนุกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นคลิปที่น้องแป้งออกจากด่านท่าขี้เหล็กมานะคะ ก็มีหลายคนถามว่า เวลาน้องแป้งมาท่าขี้เหล็ก น้องแป้งข้ามไปมาฝั่งแม่สายเนี่ยมันง่ายไหม มีปัญหาอะไรไหม ยังปกติอยู่ไหมนะคะ ก็คืออย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่อัปเดตใหม่ๆเลยนะคะ ก็สามารถไปมาได้แบบง่ายมากนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปขอพรกัน ซึ่งวันนี้เป็นวันพระค่ะ เป็นพระธาตุพุทธคยาจำลองมาจากเมืองพุทธคยานั่นแหละค่ะ ก็มาอยู่ไว้ที่ท่าขี้เหล็ก กลัวลื่นมากๆเลย <laughs> กลัวลื่นมากๆเลยค่ะ นี่สวยมาก ที่เชียงตุงคือจะใหญ่มากนะคะ เชียงตุงจะใหญ่มาก ในท่าขี้เหล็กจะมีอีกหนึ่งที่อีกเมืองพงใหญ่ที่สุดเลยนะคะ กลัวลื่นมากๆเลย เย็นขอพรกัน เรามาขอพรกัน สาธุนะคะ สาธุค่ะ ทำบุญนะคะ คือเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นน้องๆนะคะ รู้จักน้องเป้งด้วยนะคะ กลัวเลื่อนมากๆเลย ฮะ มันลื่นเนาะ คือฝนเพิ่งหยุดไปนะคะ เมื่อตอนเช้าฝนยังตกอยู่เลย โน่นน้องๆมากันเยอะเลย บอกว่าพี่แป้ง ตัวจริงน่ารักมาก อย่างนี้นะคะ ฮันเน่ ก็จะมีรูปปั้นพญานาคแบบสวยงามมากนะคะ วิวสวยมากๆเลย นี่เลยค่ะ มาได้นะคะ ท่าขี้เหล็กนะคะ อุ้ย กลัวลื่นจังเลย นี่เลยนะคะ ทางออกที่น้องแป้งบอกว่าเมื่อกี้ตอนเข้ามาไม่ได้ถ่ายนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เป็นงานศิลปะ เป็นงานแบบสวยมาก ดูดูดู ถึงถนนใหญ่แล้ว เลี้ยวขวาก็เข้าเมือง เลี้ยวซ้ายก็ไปเจ้าเซ็งกันได้ ไปต่อ นี่ใช่ไหมที่บอกว่าน้ำท่วมท่าขี้เหล็ก เห็นแล้ว ออกจากวัดมาแล้วนะคะ <laughs> แค่นี้นิดเดียว แต่มันน่าจะแห้งแล้วนะคะ นี่นี่นี่ร่องรอย ร่องรอย โอ้ ที่มันแบบเป็นย่านที่มันเตี้ยๆ นิดหนึ่งประมาณนี้ไง มันก็เลยทำให้มีน้ำเนาะ โอ้ Morning Star กำในมันแตกมาเนาะ อันมาปอกไหลก็น้ำท่วมติ๊กๆ อะเนี่ย ทีนี้เนี่ย นู่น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  เส้นทางนี้ฉันคุ้มนะจ๊ะ ประมาณนี้ โอ้ นี่ไง นี่ไง น้ำ น้ำ เห็นน้ำแล้ว เห็นน้ำแล้ว นี่ร่องรอยมันไปถึงไหน เขาก็น่าจะถึงไหน ถึงไหน ท่วม ไปต่อ เย้ ตอนนี้นะคะ น้องแป้งก็ข้ามมาฝั่งไทยอีกแล้วค่ะ คือไปเอาถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์มาแล้วนะคะ เพื่อที่จะจัดส่งให้กับพี่ๆ ทุกท่านที่สั่งของจากน้องแป้งมานะคะ ก็คือข้ามไปมาได้ง่ายนะคะ น้องแป้งข้ามไปแป๊บเดียว น้องแป้งข้ามไปก็ไปเที่ยวไหว้พระขอพรฝั่งนู้น แล้วก็กลับมาฝั่งนี้อีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันพระเนาะ ก็ได้ไปรับบรรยากาศฝั่งนู้นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ข้ามมาฝั่งนี่เลยค่ะ แม่สาย นี่เลยของน้องแป้งนะคะ หิ้วมา มีน้ำหนักอยู่นิดนึง นี่เลย เดี๋ยวน้องแป้งก็จะไปที่พักก่อนค่ะ นี่ โอ้ย แดดมันไม่แรงนะ แต่มันก็พอแอบร้อนๆ อยู่ค่ะ นี่เลย ว้าว